ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอก
อืมครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องมีแผนรองรับ
ครับนั้นแน่นอนนะครับทีมนะครับการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุของทางพญาไทศรีราชาเราเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับในระดับที่ได้มาตรฐาน
อ๋อใช่ครับ ซึ่งเราได้ Trauma Center Level 3 มาแล้ว
เป็นความภาคภูมิใจนะครับของเรามากนะครับ
ภูมิใจของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เกษมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปิงครับมาวันนี้เรามาพบกันในบรรยากาศพิเศษนะครับ
ครับสบายสบาย
ครับกับทีมนะครับศัลยแพทย์นะครับ
ที่ดูแลเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ฉุกเฉินต่างๆนะครับของทางพญาไทศรีราชานะครับในวันดีๆแบบนี้เราก็มาคุยกันนะครับเรื่องราวนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับกับภาวะการบาดเจ็บนะครับของการประกอบอาชีพการทำงาน
ใช่ครับ ซึ่งเราก็จะพบได้เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุที่เราพบได้บ่อยมากๆเลยนะครับ
เราเจอบ่อยนะครับอาจารย์ปิงนะครับ
เกี่ยวกับการทำงานนะครับ
โดยเฉพาะส่วนของระยางร่างกายเนี่ยนะครับก็พบว่านะครับพี่น้องนะครับผู้ที่ประกอบนะครับการงานในสาขาต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับสาขาอาจารย์ปิงชอบส่วนใหญ่เจอคนไข้เกี่ยวกับสาขาอะไรครับที่บาดเจ็บมามาก
หลายอย่าง ใช่ครับ เป็นโรงงานเกี่ยวกับเครื่องบดอัด
ๆอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
อุตสาหกรรมใช่ครับเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่
นะครับ ซึ่งในจังหวัดชลบุรีหรือทางศรีราชาเราเองก็ถือว่า
มีโรงงานแบบนี้ใช่
มีส่วนรองรับกับโรงงานนะครับแม้แต่นะครับภาพเศรษฐกิจใหญ่นะครับเรากำลังเข้าก็สู่การเป็นนะครับระเบียงเศรษฐกิจนะอาจารย์ปิงนะ
อืม ใช่ครับ
EEC นะครับอยู่นะครับไม่ไกลจากเราดังนั้น ก็มีนะครับ จะเรียกว่าคนไข้นะของเราเนี่ย ประสบอุบัติเหตุมาเยอะนะครับอาจารย์ปิง
คือไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอก
ครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องมีแผนรองรับ
ครับนั้นแน่นอนนะครับทีมนะครับการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุของทางพญาไทศรีราชาเราเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับในระดับที่ได้มาตรฐาน
อ๋อใช่ครับ ซึ่งเราได้ Trauma Center Level 3 มาแล้ว
เป็นความภาคภูมิใจนะครับของเรามากนะครับวันนี้เราก็มานะครับสื่อสารนำเรียนนะครับ
ภูมิใจของเรานะครับ และพูดคุย
ล่าสุดนะอาจารย์ปิงคือปกตินะครับธรรมชาติของ ศัลยแพทย์นะครับอย่างที่ทราบนะครับท่านอาจารย์ปิงเป็นศัลยแพทย์ด้านนะครับเรื่องของการตกแต่งนะครับเรื่องของการผ่าตัดจุลศัลยกรรมซึ่งแปลว่ายังไงครับ
ผ่าตัดอะไรเล็กๆใช่เช่นแบบกับเส้นเลือดอะไรพวกนี้
อะไรเล็กๆ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษใช่ไหมครับอาจารย์ปิง
ใช่ครับก็คือบางทีเราต่อเส้นเลือดเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ไม่เห็น
เราก็ต้องใช้กำลังกล้องกำลังขยายสูงมากๆ40เท่าเลยมันกล้องมันเริ่มเลย
จะมีกล้องพิเศษนะครับที่ทางศัลยแพทย์นะครับเช่นอาจารย์ปิงเนี่ยจะต้องสวมใส่เพื่อให้เกิดการขยายภาพ
ขยายและการผ่าตัดมันจะได้
นะครับ
ชัดเจน
ก็สร้างเรียกว่าสร้างความ กดดันนะครับแล้วก็ต้องใช้
พอสมควรครับ
ทั้งความตั้งใจนะครับที่มากเลยนะครับเราเป็น1ใน2นะครับศัลยแพทย์ที่ได้มีโอกาสจอยงานกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมาร่วมงานกันนะครับซึ่งก็นะครับอยากให้อาจารย์ปิงลองเท้าความนะครับคนไข้นะครับล่าสุดนะครับที่
<laughs> ดีใจมากๆเลย เหตุการณ์วันนั้น
เราได้มีโอกาสนะครับร่วมงานกัน
ครับทางทีมงานของเรานะครับได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางข้อมือนะครับข้อมือเนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่ามันมีการสั่งการการขยับข้อมือแค่นี้จากสมองมานะครับการเวลาสั่งงานปุ๊บก็คำสั่งก็จะมาเรื่อยๆผ่านระบบอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วก็ ถึงการเกิดการขยับเกิดขึ้นพอมีการตัดกันตรงนี้เกิดขึ้นนะครับอวัยวะที่โดนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอาจารย์เกษม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเรามีนะครับเส้นเอ็นที่ขาดถึงเกือบ10เส้น
ใช่เยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้
เส้นประสาทและที่สำคัญเลยนะครับที่ต้องใช้นะครับความตั้งใจในการต่อนะครับของอาจารย์ปิงเลยนะครับเพราะเป็นการต่อผ่านกล้องก็คือการต่อเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดเล็กๆเส้นเลือดแดงที่จะนำพานะครับเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายนะครับ
เส้นเลือดนะครับ ครับในวัน
ซึ่งวันนั้นเราก็ร่วมหัวจมท้ายกัน
ตั้งแต่4 ทุ่มนะครับตั้งแต่4
ดึกดื่นนะ
ทุ่ม
ครับ
ถึงตี 3นะครับก็วันแรกที่เราได้พบกันก็หมายถึงในวันแรกที่เราได้เจอคนไข้เนี่ยก็ เราเริ่มต้นเรารู้เลยนะครับว่ามีการขาดเกิดขึ้น
เรา มีการตรวจสภาพเนื้อร่างกายอย่างดีเอ็กซเรย์
ใช่ตรวจสภาพก่อนแต่ว่า ปกติเวลามือของคนเราอ่ะเวลามันอยู่เฉยๆเนี่ยมันมักจะงออย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับอาจารย์จะงอแบบนี้แต่ถ้ามีการขาดเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับ
ครับ
มือจะอยู่ในภาวะ
นิ้วก็จะเหยียดออก
เหยียดออกเพราะทุกอย่างจะอยู่ในภาวะรีแลกซ์กลายเป็นว่ามือของเขาอยู่แบบนี้ครับ
เพราะแรงดึงของการงอนิ้วก็จะไม่นำพา
มันหายไป
เพราะมันขาดหายไป
ซึ่งแล้ว ปรากฏว่าตรวจร่างกายเพิ่มเติมพบว่ามีการชาด้วย
ครับเป็นตัวบ่งบอกเลยนะครับ
อาการชาเหล่านี้มันบ่งบอกว่า เส้นประสาทขาดแน่ๆนะครับ
ครับวันนี้เราก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับด้านการแพทย์นะครับพอปล่อยสังเขปนะครับ <laughs> ทีนี้เราใช้เวลาผ่าไปพอสมควร
พอสมควรนานมาก
นะครับ แต่ก็นะครับผลลัพธ์ก็เป็นนะครับอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นในภาพ
ดีใจมากๆแต่ว่ามีรูปมาอวดด้วยแต่เป็นรูปที่
ครับ
วันนี้ผมมีรูปมาดูด้วยดีใจมากๆเลยครับเนี่ยครับอาจารย์ คือ
ก็เป็นภาพที่ทำให้เห็นว่านะครับการผ่าตัดนี้ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ดีประสบความสำเร็จดีมากๆเพราะว่านิ้วอยู่ในท่างอนะครับสำคัญคือขยับได้แล้วก็สีของเส้นเลือดต่างๆสีของนิ้วต่างๆดีมากๆนะครับซึ่ง
ก็เป็นนะครับก็
เราดีใจเนาะ เราดีใจมากๆเลย
ถือเป็นผลงานของนะครับทีมที่ครับผู้ให้การดูแลรักษาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ต้องนะครับแสดงความชื่นชม
และในมุมมองของแพทย์เองเนาะเราเวลาเราเห็นคนไข้ดีใจ ตัวเราเองก็อดดีใจไปด้วยไม่ได้
ใช่ครับถือเป็นน้ำทิพย์นะครับที่
โอ้โห ดีใจมาก
ชโลมนะครับทีมผู้ให้การรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทีมที่อยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังนะครับเรามีทีมงานที่นะครับสอดประสานการทำงานเป็นทีมเช่นนี้เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมามีประสิทธิภาพ
และพร้อม แล้วเนยขอเล่าให้ฟังหน่อยก่อนที่คนไข้จะมาถึงนะครับทุกหน่วยเนี่ยติดต่อกันก่อนหมดเลยนะมีการเตรียมตั้งแต่คือทุกคนแบบอยากให้คนไข้มาถึงมือเราให้เร็วๆที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นแผนก
ครับ ครับ
refer เนาะคนขับรถหรือว่ารถพยาบาลติดต่อกัน
ครับ
อาจารย์คะ มีคนไข้จะมา เตรียมอะไรบ้างเราจะเตรียมห้องผ่าตัดกันกี่โมงอะไรกันทุกอย่างเตรียมกันหมดเลย
นะครับถือเป็นประสิทธิภาพของระบบการส่งต่อนะครับของนะครับระบบสาธารณสุขไทยนะครับซึ่งผมเองก็นะครับดีใจแทนด้วยนะครับที่เรามีนะครับระบบการแพทย์การสาธารณสุขที่ทั้งก้าวหน้าแล้วก็มีประสิทธิภาพเช่นนี้นะครับเช่นกันครับนี่ก็คงเป็น
อืม
หนึ่งในนะครับความรู้สึกดีๆนะครับที่ทางทีมผู้รักษาเนี่ยมีต่อการบาดเจ็บของผู้ที่จะเรียกว่าเป็นผู้สร้างโลกนะครับก็คือในวาระพิเศษนะครับวันที่จะถึง1พฤษภาคมนะครับปีนี้นะครับก็ถือเป็นวันที่พิเศษนะครับสำหรับวันแรงงานแห่งชาติ
ใช่
นะครับพวกเราก็ถือเป็นผู้ที่ใช้แรงงาน
ผู้ใช้แรงงานกัน
นะครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่าในวัยทำงานนะครับหรือวัย15ถึง59เนี่ยเป็นวัยทำงานเป็นวัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราเลยนะครับ
โอ้ถูกครับพวกนี้สร้างโลกให้เรา
เราถ้าเราขาดคนวัยช่วงนี้ไปเนี่ยโอ้โหไม่รู้ประเทศเราจะเดินไปยังไง
อยู่ไม่ได้แน่
แล้วก็ เวลามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย เราไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่ละคนมีแผนรองรับ ว่าจะยังไงต่อดีอะไรยังไงและหน้าที่ของเราจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้พญาไทศรีราชาอยู่ตรงนั้นครับ เราพร้อมจะดูแล
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับนะครับใน นะครับส่วนของประชาชนนะครับทั้งในส่วนที่เป็นผู้ประกอบการเองนะครับหรือจะเป็นผู้ที่นะครับประกอบการทำงานน้อยลงแล้วนะครับ <laughs> เราก็ยังอยู่นะครับเป็นเพื่อนนะครับคู่บ้านนะครับสำหรับภาวะสุขภาพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาวะที่ฉุกเฉินอันนี้ต้องรีบมานะครับฉุกเฉินนี่ต้องรีบมานะครับเรามีระบบการแจ้งการส่งต่อและการประสานงานที่ครบวงจรนะครับหรือภาวะสุขภาพทั่วไปเนี่ยก็ครับก็โปรดมอบความไว้วางใจให้กับพวกเรานะครับ
มา ครับ ใช่ครับก็อันนี้ บอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าเราพร้อมดูแล
ขอส่งความนะครับระลึกถึงนะครับแล้วก็ความสุขนะครับให้กับนะครับผู้นะครับประกอบนะครับภารกิจต่างๆเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติปีนี้นะครับพญาไทศรีราชาก็ขอเป็นนะครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็นะครับให้นะครับพรนะครับสำหรับการมีสุขภาพที่ดีตลอดไปรวมทั้งครอบครัวของท่านที่อยู่นะครับ รายล้อมท่านด้วยนะครับมีความสุขครับใน วันแรงงานแห่งชาติปีนี้ครับ
ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ครับสำหรับ วันแรงงาน
สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับ